สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับครูมิ้นในวิชาดนตรีไทยนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่อง วิถีชีวิตไทยกับดนตรีและเพลงพื้นบ้านของภาคเหนือค่ะ ความสัมพันธ์ของวิถีชีวิตไทยกับดนตรีและเพลงพื้นบ้านในภาคเหนือนะคะครูมิ้นจะแบ่งออกเป็นสองหัวข้อด้วยกัน ได้แก่ดนตรีและบทเพลงนั่นเอง ดนตรีของภาคเหนือนะคะ มีทั้งการบรรเลงแบบเดี่ยวและรวมวง รวมถึงการขับร้องโดยไม่ใช้ดนตรีประกอบ เมื่อฟังดนตรีของภาคเหนือจะรู้สึกถึงความนุ่มนวลอ่อนหวาน สะท้อนให้เห็นวัฒนธรรมและชีวิตความเป็นอยู่ของชาวเหนือที่มีชีวิตที่เรียบง่ายอยู่กับธรรมชาติ เครื่องดนตรีที่ใช้นะคะก็จะได้แก่ สล้อ ซอ ซึง ปีแน กองแอล กองสะบัดชัย เป็นต้นนะคะ เพลงพื้นบ้านของภาคเหนือนะคะ เป็นเพลงที่ให้ความรู้สึกนุ่มนวลอ่อนหวาน แสดงให้เห็นถึงความเป็นอยู่ที่เรียบง่าย และมีความสนุกสนานนะคะ บางครั้งอาจบรรยายถึงบรรยากาศธรรมชาติของท้องถิ่นนั้นด้วย เพลงที่นิยมเล่นกันนะคะ ก็ได้แก่เพลงจ๊อย เพลงจ๊อยนะคะ เป็นเพลงภาษาพื้นบ้านที่ขับร้องขึ้นเพื่อฟังกันเอง นิยมร้องเล่นกันในหมู่หนุ่มสาว ระหว่างเดินเล่นในหมู่บ้าน ในกลุ่มหนุ่มๆนะคะ จะใช้เพลงจ๊อยเพื่อเยี่ยมเยือนบ้านสาวๆนะคะ ที่ตนเองหมายปองไว้ เป็นการบรรยายความในใจให้สาวๆนะคะ ได้จำเสียงตนเองได้ โดยใช้ภาษาที่อ่อนหวานและนุ่มนวลค่ะ อีกเพลงนะคะ เป็นเพลงซอนะคะ เพลงซอนะคะ เป็นเพลงที่ร้องตอบโต้ เกี้ยวพาราสีกันระหว่างชายหญิง เป็นการแก้คารมกันนะคะ ครูมิ้นมีลิงก์ตัวอย่างนะคะสำหรับเพลงจ๊อยกับเพลงซอนะคะ นักเรียนสามารถกดคลิกดูได้เลยนะคะ ข้างใต้คลิปวิดีโอนะคะ ครูมิ้นจะใส่ไว้ในช่องของคำอธิบายนะ สรุปนะคะ ดนตรีและเพลงพื้นบ้านของภาคเหนือนะคะ จะมีเอกลักษณ์เด่นๆก็คือความนุ่มนวล ความอ่อนหวานนะคะ สะท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรมและชีวิตความเป็นอยู่ของชาวภาคเหนือนะคะ ที่มีชีวิตที่เรียบง่ายและก็อยู่กับธรรมชาตินะคะ และก็อย่าลืมเลื่อนลงไปกดลิงก์ข้างล่างนะคะ เพื่อฟังตัวอย่างเพลงจ๊อยกับเพลงซอด้วยนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ